หลายๆคนเนี่ยคงสงสัยนะครับทุกคนว่าทาง Roblox เนี่ยนะครับทุกคนเขามาแจกของฟรีอย่างนั้นหรอ เพราะว่านะครับทุกคนเมื่อตอนเช้าเนี่ยนะครับคือมีนะครับผมข่าวเนี่ยออกมาบอกนะครับว่าไอ้เจ้า Headless เนี่ยทุกคนนะคือมันแจกฟรีนะครับสามารถกด buy นะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้ของมาเลยนะ แน่นอนนะครับทุกคนต้องเป็นการจับตามองของเด็กแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าอันเนี้ยทุกคนผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันก็ค่อนข้างมีราคามากเลยทีเดียวนะครับถึง 30,000 Robux เลยนะครับผมทุกคนนี่ก็เป็นรูปในทวิตนะครับที่เราไปเลื่อนดูนะครับทุกคนก็คือว่านะครับแต่ละคนเนี่ยคือเหมือนจะได้นะครับไอ้เจ้านี้ไปนะด้วยราคาแบบ0 บาทคือฟรีเลยนะครับทุกคนแต่ผมขอบอกไว้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ข่าวดีนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นของฟรีหรืออะไรนะครับผมบอกเลยนะครับทุกคนคนที่ได้กดรับไปเนี่ยนะครับโดนลบรหัสออกไปเลยนะครับผมทุกคนและเขานะครับทุกคนก็เลยออกมาตั้งคำถามกันในทวิตเตอร์นะครับแล้วนะครับ Roblox ก็ได้บอกนะครับว่ามันเนี่ยเป็นทางนะครับ Roblox นะครับที่ผิดพลาดเองนะเรื่องนี้แต่หลายๆคนนะครับก็ยังตั้งคำถามนะครับว่าทำไมรหัสเขาถึงโดนลบนะฮะก็ feel แบบว่าเฮ้ยพวกแกเนี่ยผิดพลาดเองนะเราก็ไม่ได้แบบว่าจะไปทำอะไรละเมิดกฎแกซะหน่อยแกผิดพลาดมาเองอ่ะฉันก็อยากได้ของฟรีฉันก็เลยเอาเนี่ยก็น่าจะเป็น feel ประมาณนี้แต่ Roblox นะครับก็ได้จัดการโหดมากนะทุกคนโอ้โหลบบัญชีคนที่กดรับทันเนี่ยนะครับไปเลยนะโอ้โหผมว่ามันโหดมากๆนะทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับทุกคนคิดว่า Roblox เนี่ยทำเกินไปกว่าเหตุหรือเปล่านะครับหรือว่าควรที่จะทำแบบนี้แล้วนะครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมทุกคน